เอิงก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในการฝึกงานวันแรกนะคะ ช่วงโควิดกลับมาตั้งแต่ตื่นนอนเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะไม่มีใครมา ยังไม่มีใครมาเลยที่เข้าหาคนอื่นไม่เก่งเลยพี่เขาดูเป็น professional มากๆเลยอะรู้สึกว่าทำไมตัวเองไม่เก่งเลยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะปรับตัวได้มากขึ้น Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับ iiamearng Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 1เดือนมีนานั่นเองนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเอิงอะ ได้ไปฝึกงานวันแรก หลังจากที่ตามกำหนดการเดิมเนี่ยเราต้องไปฝึกงานเนี่ยวันที่ 25 มกราเนาะ
เนื่องจากพี่เขาที่ฝึกงานของเอิงเนี่ยเขาwork from home กันนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่โควิดกลับมาอีกรอบเนาะก็เลยทำให้เอิงเนี่ยต้องเลื่อนการฝึกงานออกไป
จนวันนี้นะคะวันที่ 1มีนานะคะ ก็เอิงได้ฝึกงานแล้วค่ะวันนี้ ก็วันนี้เนี่ยเอิงก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในการฝึกงานวันแรกนะคะ ให้ฟังกันเนาะเพราะว่าเป็นการอัปเดตว่าชีวิตตอนเนี้ยเป็นยังไงกันบ้างเนาะต้องบอกก่อนว่าเอิงฝึกงานบริษัททัวร์เนาะแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยบริษัทที่เอิงฝึกงานอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือพี่ๆเขาเนี่ย ผลัดกันเข้ามา เพราะว่าพี่ๆเขา work from home กันอยู่ด้วยก็ แต่ว่าเอิงเนี่ยก็จะเข้าจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ ก็คือเข้าเต็มเวลาแล้วก็จะได้เจอพี่ๆหลายๆคนเนาะ โอเค มาเราจะมาเล่าประสบการณ์วันนี้กันเลยนะคะ ว่าตั้งแต่ตื่นนอนเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะตอนเช้าเนี่ยตื่นนอนเนาะเอิงตั้งนาฬิกาปลุกตอน 7 โมงนะคะก็ตื่นตอน 7 โมงนั่นแหละ คือเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำ ทำธุระเสร็จปุ๊บ ออกมาจากห้องน้ำก็สระผมด้วยเนาะออกมาปุ๊บใช่ไหม เหลือประมาณ 7:40 มั้งประมาณ 7:40 คือนาฬิกาเนี่ย นางขึ้นแจ้งเตือนเว้ยว่า อีก10 นาทีต้องไปฝึกงานแล้ว คือนี่ก็แบบเหี้ย
เฮ้ยแบบ จำเวลาผิดหรอหรือแบบหรือยังไงคือแบบเฮ้ยสรุปเข้างาน9โมงหรือเข้างาน8โมงวะเนี่ย
เลยลนหา มันขึ้นงี้เว้ย เนี่ยมันขึ้นคือทำงาน 8 โมงคือแบบอ้าวชิป 7:50 กูยังอยู่ห้องหน้ายังไม่ได้แต่งโอเคตั้งสติเจอนี่ ทำงาน 9 โมงก็เลย โอเคทำงาน 9 โมง โอเคใช่พี่เรานัดกับพี่เขาคือเราจำได้เว้ยว่านัด 9 โมงคือตอนแรกอะตั้งใจเลยนะว่าจะเอาตัวเองอะเดินออกจากหอแล้วไปแวะซื้อกาแฟแต่ว่าด้วยความที่นาฬิกาเนี่ยมันบอกว่าเริ่มงาน 8 โมงใช่ปะก็เลยแบบอ่ะโอเคบวกวินแล้วกันอ่ะต้องขึ้นวินไปอ่ะก็ ไม่มีใครมายังไม่มีใครมาเลยแบบ 5 นาทีถึงอะวินอะก็เลยนั่งรอพี่เขาอยู่หน้าบริษัทใช่ไหม ก็นั่งรอไปสักพักพี่เขาก็เดินมาเปิดประตูให้ทุกอย่างก็คือเกร็งมากแกคือฉันเกร็งมากคือแบบ แบบคือปกตินี่ก็เป็นคนที่แบบเข้าหาคนอื่นไม่เก่งเลย ก็เลยนั่งยิ้ม <laughs> พี่เขาพูดอะไรก็ยิ้มตอบบ้างคุยบ้างแต่ว่า ก็พยายามพูดให้มากรู้สึกว่าพยายามจะพูดให้แบบ ให้พี่เขารู้เรื่องอะเพราะว่าปกติเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องเราเข้างานตอน9 โมงใช่ไหมพี่ที่มาคนแรกเนี่ยเป็นพี่ที่คุยกับเราตลอดตอนที่ยังไม่ได้มาฝึกงานอะ ก็ถือว่าอุ่นใจก็คือได้คุยกับพี่เขาก่อนแล้วก็นั่งรอพี่หัวหน้าแผนกมานะคะเราอะ ฝึกแผนกทัวร์เนาะพอพี่เขามาปุ๊บพี่เขาก็พาเราไปหาพี่หัวหน้าแผนกเสร็จ พี่เขาก็ให้เรานั่งที่โต๊ะแล้วก็ให้เราเปิดคอมให้เราเข้าไลน์กลุ่มที่พี่เขาคุยกันอะ ก็เห็นการทำงานของพี่เขาเห็นการลักษณะการที่ พี่เขาคุยโทรศัพท์กับลูกค้าโครงงานคุยกับลูกค้าหรือ โครงงานคุยกับฝ่ายแผนกต่างๆอะคือพี่เขาดูเป็น professional มากๆเลยอะคือรู้สึกว่าพี่เขาฟังพูดแบบฟังแล้วรู้เรื่องอะคือครั้งเดียวรู้เรื่องแบบชัดเจนแบบชัดถ้อยชัดคำมากๆหลังจากที่เอิงเข้ากลุ่มไลน์เสร็จแล้วใช่ปะพี่เขาก็ส่งใบเสนอราคาแล้วก็ itinerary มาให้ดูนะคะก็ให้เอิงนั่งอ่านนะว่าประมาณว่าบริษัทเราเนี่ยทำทัวร์ประมาณไหนอะไรอย่างนี้เนาะแล้วพี่เขาก็ถามว่าอะรู้ไหมว่าทัวร์มีกี่ประเภทซึ่งเนี่ยคือ เรียนทัวร์มาแต่แบบ คือแกคือฉันคืนครูไปหมดแล้ว คือแบบ เหม่อเลยอะเขาก็บอกว่าอ่ะงั้นมาเริ่มใหม่ก็คือมีอะไรพี่เขาก็บอกว่ามีอยู่3แบบเนาะ inbound outbound แล้วก็ domestic งี้พี่เขาถามว่ารู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไรนี่ก็แบบโอเครู้ค่ะโอเครู้แล้วพี่เขาก็ถามว่าอ่ะงั้น alphabet ท่องได้หรือเปล่าคือ alphabet อะ ตั้งแต่ปี2อะทุกคน alphabet คือ ศูนย์อีกแล้วพี่เขาก็โอเคงั้นพี่เขาก็ส่งรูปมาแล้วก็ ให้เรานั่งท่อง alphabet คือสิ่งที่จำเป็นสำหรับการเรียนทัวร์หรือว่าเป็นเกี่ยวกับ ทัวร์หรือการบริการอะไรแบบประมาณที่ต้องใช้การจองตั๋วอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอจำ alphabet เสร็จใช่ไหมพี่เขาก็ให้หนังสือมาเล่มหนึ่ง ให้เราเนี่ย นั่งอ่านมันเป็นตัวย่อทุกคนเป็นตัวย่อของชื่อสนามบินเหมือนดอนเมืองก็ DMK สุวรรณภูมิก็ BKK อย่างเงี้ยหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จใช่ไหมพี่เขาก็คือชวนกินเยอะมากแต่คือนี่ก็คืออิ่มแล้วแล้วพี่เขาก็เลี้ยงน้ำชาเย็นแก้วหนึ่งด้วย ขอบคุณค่ะพี่เขาใจดีมากๆแต่ว่านี่ก็คือเก่งเก่งสุดแบบ <laughs> ยิ้มอย่างเดียวเลย ขึ้นไปที่แผนกเหมือนเดิมคือเก็ตไหมว่าพี่เขาแบบ ยังไม่มีงานเป็นชิ้นเป็นอันให้เราอะเราก็เลยแบบนั่งเปิดสมุดเล่มนั้นอะแล้วก็ดูว่า มีสถานที่ไหนที่แบบโหน่าไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยนั่งหาใน Google ไปด้วย <laughs> แล้วก็แบบเอ๊ะที่นี่คือที่ไหนก็คือนั่งหาไปเรื่อยๆนั่นแหละก็วันนี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรมากเลยทุกคนแล้วก็พอตอนเย็นเนี่ย ก็ลาพี่เขากลับบ้านแล้วก็เดินออกมาหน้าปากซอยก็แวะมาซื้อของกินหน้าปากซอยนะคะเพราะว่าตรงลาดพร้าวคือของกินเยอะมากก็ประมาณนี้นะคะวันนี้ไม่มีอะไรเลยคือแบบ ผ่านไปได้ด้วยดีการฝึกงานวันแรกของเรา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะปรับตัวได้มากขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นเนาะ ก็คือต้องฝึกงานไปจนถึงมิถุนายนเลยนะคะคือเอาจริงๆเลยนะไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะมาฝึกงานสายทัวร์เลยอะทุกคนเพราะว่านี่รู้สึกว่า major ตัวเองอะไม่เก่งเลยคือรู้สึกว่าตัวเองเรียน major ได้ไม่เก่งเลยก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าเรามาทำงานสายนี้เราคงแบบ ไม่เก่งอะ พอวันเนี้ยพอได้มาคุยกับพี่เขาแล้วเรารู้สึกน้อยๆตัวเองเหมือนกันนะว่าทำไมเรารู้สึกว่าเฮ้ยทั้งๆที่เราอะจบสายตรงมาแต่ทำไมเรารู้สึกว่าเราไม่เก่งเลย กลัวรู้สึกว่าจะทำให้มอเสียชื่อเสียงไหมอะไรใดๆคือแบบ โอเคแต่ว่าเราก็จะพยายามให้เต็มที่ที่สุดนะทุกคนแล้วก็เราหวังว่าการฝึกงานครั้งนี้ของเราเนี่ยจะผ่านไปได้ด้วยดี นะคะเราจะตั้งใจอย่างเต็มที่แล้วก็เดี๋ยวเราจะคอยมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆเนาะว่าฝึกงานเป็นยังไงบ้างนะคะแต่ว่าวันนี้ก็คือวันแรกก็คือผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ก็รอดูกันต่อไปนะคะว่า จะเป็นยังไงการฝึกงานของเอิงเนาะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย พี่เขาน่ารักมากเลยแบบ nice มากๆอะทุกคน ทุกคนแบบ nice มากๆแล้วก็ถามว่าเนี่ยเป็นคน
คนใต้แล้วทำไมไปเรียนเหนือแล้วเนี่ยคือจะทำงานที่อีสานอีกไหมเพราะว่ามาฝึกงานที่ภาคกลางแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแบบพี่เขาน่ารักมากเลยทุกคนแต่ว่านี่ก็คือ <laughs> นั่งยิ้มคือพยายามแล้วทุกคนคือเราพยายามแล้ว
เราพยายามที่จะเข้าหาเราพยายามที่จะ boost energy ตัวเองนะพยายามที่จะคุยให้มากๆแต่ว่าคือก็ยังเกรงด้วยความที่เขาเป็นรุ่นพี่เราเยอะด้วยแล้วเขาก็ดูเป็นความมีความแบบ professional อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบรู้สึกเกรงนิดนึง
เดี๋ยวพออยู่ไปนานๆก็คงจะปรับตัวได้เองแหละเนาะทุกคนเนาะคือเราก็หวังว่าแบบนั้นเหมือนกัน